สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกันนะฮะรายการฟังธรรมะออนไลน์ จากช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ ดำเนินรายการผมนะ ปริ๊นซ์สุคมสรรค์จะมาให้เสียงแล้วก็บรรยายให้ฟัง จากหนังสือธรรมะญาณหยั่งรู้ จากอดีตชาติ เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์ คราวนี้เราก็จะมานะครับ เล่าเรื่องและบรรยายเรื่องนะครับบทที่ 18 กายทิพย์ เริ่มต้นเลยนะครับ กายทิพย์คือร่างกายรูปร่างหรือทุกสิ่งในร่างกายเราที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วย อายตนะประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่สามารถรู้ได้ด้วยสมาธิจิตในระดับอัปปนาสมาธิเป็นเรื่องของการรู้เฉพาะตนสิ่งมีชีวิตนั้นประกอบด้วยกายและวิญญาณ โดยที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวคือขันธ์ห้าและจิตวิญญาณก็คือรูปของพลังงาน โดยมีสัญญาเวทนาและสังขาร ทำให้เรารู้สึกได้ว่านี่คือตัวเรา เมื่อมาหลอมกันจึงเกิดมาเป็นพลังงาน ซึ่งเป็นพลังงานของจิตวิญญาณแต่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถสัมผัสได้ หรือ อาจมีบางครั้งที่สมาธิจิต ถึงระดับหนึ่งก็อาจจะสัมผัสได้บ้าง หรืออาจมีเพียงพระอริยสงฆ์เจ้าหรือผู้บรรลุสมาธิในขั้นสูงที่จะสัมผัสได้ เมื่อไหร่ที่กายสังขารแยกออกจากดวงจิตนั้นหมายถึงความตายอันสิ้นสุดของความเป็นมนุษย์ได้เกิดขึ้น แต่จิตวิญญาณยังคงและอยู่ไม่มีวันสูญหาย กายหยาบในร่างเก่าสูญสลายไปกายใหม่ก็เป็นที่อาศัยของดวงจิตดวงเดิมเป็นการถ่ายเทพลังงานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติตามแรงวิบากกรรมของมนุษย์คนนั้นเป็นเหตุปัจจัยเมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ร่างกายของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นจะสามารถถ่ายเทพลังงานนั้นหรือเรียกว่าถอดจิตหรือถอดกายทิพย์ ด้วยการใช้วิธีหายใจใช้พลังงานของจิตด้วยการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่อาจารย์สอนสมาธิ ในทุกๆแนวให้ความสำคัญ กับการทำอานาปานสติ คือการหายใจด้วยกำหนดจิตเจริญสมาธิ มนุษย์มีองค์ประกอบคือร่างกายที่มีอวัยวะต่างๆทั้งภายนอกและภายใน มีความเหมือนกันในสรีระแบบมีมาตรฐานของมนุษย์ ที่แต่ละคนต้องมีเท่าเทียมกันแต่ความแตกต่างของมนุษย์เกิดจากสัญญา และมีเวทนาสังขารที่แตกต่างกันไป แต่มีความสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกัน หากมีการแตกแยกเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าร่างกายมีการทำงานที่ผิดปกติเกิดขึ้น หมายถึงการเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจ ทุกสิ่งในร่างกายมีส่วนสัมพันธ์กันทั้งสิ้น ทุกอย่างที่เกิดย่อมเป็นสิ่งที่มีเหตุทั้งสิ้น องค์ประกอบของร่างกายที่มีอวัยวะต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในร่างกายนั้นเรียกว่ากายเนื้อ จิตวิญญาณของมนุษย์เรียกว่ากายทิพย์ ซึ่งกายทิพย์นี้เองประกอบไปด้วยรูป สัญญา เวทนา สังขาร ดังที่กล่าวมาแล้ว และกายทิพย์นี้ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่สามารถจับต้องได้ เพราะคือจิตวิญญาณ เป็นรูปขันธ์ที่เป็นในลักษณะของนามธรรม สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คืออากาศที่ใสโปร่งเบา และสัมผัสได้ด้วยจิตที่ละเอียดเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นสิ่ง แต่อย่างไรก็ตามเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตน เพราะไม่มีเครื่องมือใดๆที่ละเอียด พอจะวัดค่าได้ว่ามีพลังงานของจิตวิญญาณวนเวียนอยู่ที่ใด และเรื่องของกายทิพย์นี้มีเพียงอริยสงฆ์เจ้าหรือผู้มีสมาธิขั้นสูงพอเท่านั้นที่จะมองเห็นได้ และเนื่องจากกายทิพย์นี้อยู่ในอากาศเป็นสิ่งที่ละเอียดโปร่งแสงและสัมผัสไม่ได้ การเคลื่อนตัวของกายทิพย์หรือการที่มองเห็น จึงต้องอยู่ในสภาวะแห่งธรรม โดยอาศัยกระแสจิตที่บำเพ็ญบารมีในระดับที่สูงพอ จึงจะสามารถเข้าถึงได้ การเกิดของกายทิพย์หรือดวงจิตนั้นเป็นการเกิดโดยมีวิบากกรรมเป็นตัวกำหนด ความรู้สึกการปรุงแต่งใดๆของกายทิพย์ที่เกิดขึ้นจะมีสายใยของชีวิต ที่เชื่อมโยงกันอยู่กับกายเนื้อ เมื่อกายทิพย์ออกจากร่างหรือกายเนื้อ สายที่เชื่อมโยงนี้จะยืดยาวออกไปไกลตามที่ตนปรารถนา และตราบเท่าที่ ยังมีชีวิตอยู่ แต่หากว่าเมื่อไรที่สายใยนี้ขาดลง กายเนื้อก็จะแตกสลายตายไปทันที นั่นหมายถึงความตายที่เป็นสิ่ง ความตายเป็นสิ่งที่ทำให้สายใยแห่งชีวิตระหว่างกายเนื้อและกายทิพย์ถูกแยกออกจากกัน เนื่องจากกายทิพย์นั้นละเอียดและไม่สามารถที่จะมองเห็นเพราะโปร่งแสง จนกระทั่งเมื่อมีการฝึกเจริญสมาธิในขั้นที่สูงมากขึ้น กายทิพย์จะมีลักษณะที่ทึบแสงมากขึ้น เป็นเสมือนกายเนื้อหรือกายหยาบดังจะเห็นได้จากพระอริยสงฆ์เจ้าที่ท่านบรรลุมรรคผลทางธรรมแล้ว เมื่อท่านนั้นส่งกายทิพย์ ไปพบใครก็ตาม กายนั้นเหมือนร่างกายของท่าน เหมือนเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นคนจริงๆ และกายทิพย์ของท่านที่ส่งออกไป ก็ด้วยจิตที่ละเอียดมาจากการบำเพ็ญบารมีแห่งธรรมนั้นทั้งสิ้น แต่สำหรับคนธรรมดานั้นหากไม่ฝึกเจริญสมาธิทางธรรมมามากพอ การที่กายทิพย์แยกตัวออกจากกายหยาบนั้น อาจหมายถึงการสิ้นอายุขัยของความเป็นมนุษย์ก็ได้ และเมื่อดวงจิตหลุดออกจากร่าง ก็จะไปจุติยังภพใหม่เป็นเทพเทวดาพรหมหรือไปเป็นมนุษย์เช่นเดิม ก็เป็นไปตามวิบากกรรมของบุคคลนั้น อธิสมานกายคือกายทิพย์จิต คือความนึกคิดเป็นผู้รู้ จิตหรือ เรียก อธิสมานกายหรือกายในกายเป็นกายที่มองไม่เห็น หากจะเห็นก็ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย คือการเจ็บแต่เพียงภายนอก แต่กายในหรืออธิสมานกายยังมั่นคงและไม่สะทกสะท้านต่อกายภายนอก นั่นคือการเจริญสติไว้ดีแล้ว พระอาจารย์สอนว่ากายภายนอกนั้นอย่าได้ไปสนใจ เพราะเป็นสิ่งที่สั่งสมสิ่งสกปรกเสมือนเป็นซากศพเคลื่อนที่ กายเนื้อมีเลือดมีกระดูก อวัยวะภายในซึ่งก็ไม่ต่างจากสิ่งปฏิกูลที่ไม่น่าสนใจ หากไปใส่ใจมากก็ทุกข์มาก ท่านสอนให้แยกกายในกายนอกออกเสีย กายชั้นนี้ก็เรียกว่าอธิสมานกายหรือจิต และ จิตดวงนี้ก็เข้ามาอาศัยอยู่ในกายเนื้อ โดยอาศัยอยู่ในขันธ์ห้าเป็นการชั่วคราว และท่านได้แบ่งชั้นของกายในกายออกเป็น5ขั้นคือ5ชั้นคือ 1. กายอบายภูมิ คือผู้ที่อาศัยอยู่ในอบายภูมิ เช่น เปรต สัตว์นรก อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นภพที่เศร้าหมอง มีแต่ความทุกข์โศก ไม่ผ่องใส กายของมนุษย์ที่มนุษย์แต่ละคนมีความแตกต่าง 3. กายทิพย์ เป็นกาย ในที่ละเอียดอ่อน สวยงามผ่องใส เช่นกายของเทพเทวดานางฟ้า ในชั้นต่างๆ 4. กายพรหมเป็นกายที่คล้ายกับเทวดา แต่มีผิวพรรณที่ละเอียดกว่า 5. กายธรรมเป็นกายที่สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสและกายของพระอรหันต์ มนุษย์ทุกคนต่างมี อธิสมานกายเพียงหนึ่งกายเท่านั้นและ หากว่าเมื่อไหร่ที่ตายไปอธิสมานกายนั้น ก็จะออกจากร่างไปพร้อมๆกับจิตและกายทิพย์ก็คืออธิสมานกายที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ดังนั้นกายทิพย์ จึงเป็นกายที่หยาบกว่าอธิสมานกายกายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี้ ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์เปรตอสุรกายหรือเทพพรหมเท่านั้น ในสัตว์เดรัจฉานก็ยังมีกายในที่เรายังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอีกเช่นกัน และการที่มองเห็นนั้นก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าจะต้องมีสมาธิ จิตที่อยู่ในระดับสูงหรือญาณที่สี่ขึ้นไป หรือทรงอยู่ใน อุปจารสมาธิ จึงจะมองเห็นเรียกว่าเป็นทิพย์ จักขุญาณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากผู้ปฏิบัติมีบารมีเก่าจากภพชาติ ก่อนมาบ้าง ก็จะเป็นกำลังเสริมให้การปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิมีความก้าวหน้า และสามารถบรรลุเจตนาได้เร็วกว่าผู้อื่น ดังนั้นอธิสมานกายจึงเป็นสิ่งที่ละเอียดมากกว่าดวงจิต อธิสมานกายคือสภาวะที่จิตละเอียดบริสุทธิ์ ด้วยพลังของการเจริญสติ อานุภาพของสมาธิด้วยบุญบารมีทั้งเก่าและใหม่ เสริมให้กายที่อยู่ใน ซ้อนกับกายนอกเคลื่อนออกมาได้ด้วยการอธิษฐานจิต ผู้เขียนขออธิบายตามความเข้าใจของตน ที่ได้ปฏิบัติมาอย่างไรก็ตาม เรื่องของอธิสมานกายนี้เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะตน และเป็นอจินไตย การปฏิบัติเจริญสมาธิของแต่ละท่านอาจมีความแตกต่าง แต่ทั้งหมดนี้ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อสรุปว่าใครถูกใครผิด หลักสูตรไหนดีกว่ากัน เพียงแต่ทุกคนมีหลักธรรมที่ตนปฏิบัติจากองค์พระศาสดาพระองค์เดียวกันทั้งสิ้น การเคลื่อนตัวออกมาของกายใน หรือเรียกว่าการถอดจิต หรือการถอดกายทิพย์ ก็อาจเหมือนเช่น ก็อาจจะเหมือนเช่นการถอดเสื้อที่สวมใส่อยู่ เมื่อเกิดสภาวะที่กายในและกายนอกเจริญสมาธิจนแก่กล้า ถึงเวลาที่เกิดสภาวะแห่งความเป็นทิพย์ และเมื่อเกิดขึ้นมาก็รวดเร็วทันที ทันใด คล้ายกับมีกายในกายที่อยู่ซ้อนๆกัน เพียงแค่จิตนึกคิดว่าต้องการไปที่ใดก็สามารถไปอยู่ในที่ที่ตนต้องการได้อย่างรวดเร็วมาก เช่น เมื่อนั่งอยู่อีกที่หนึ่ง แต่อธิสมานกายกำหนดจิตว่าจะต้องเดินทาง ไปอีกที่หนึ่ง ก็เพียงแค่นึกถึงห้องนั้น ที่จะไปก็จะไปอยู่ในนั้นได้ทันที แบบนี้เรียกว่าการถอดจิตหรือการถอดกายทิพย์ถอดอธิสมานกายก็ได้ แต่การเห็นของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ผู้ที่เห็นอาจมองเห็นจากตาเนื้อหรือจากนิมิตก็เป็นได้ ทั้งหมด ขึ้นอยู่ที่สมาธิจิตของผู้ปฏิบัตินั้น และการมองเห็นนี้ทางธรรมเรียกว่า ทิพจักขุญาณ และการเห็นก็อาจจะเห็นแค่กายทิพย์ของคน เทวดาหรืออื่นๆ ไม่ได้เห็นไปถึงภพภูมิเบื้องหน้าของเขา ซึ่งการเห็นนั้นเรียกว่า อนาคตังสญาณ หรือรู้จิตรู้ความคิดของพวกเขาด้วย เรียกว่าเป็นเจโตปริยญาณ ทุกสิ่งที่เกิดได้นั้นขึ้นอยู่กับระดับสมาธิของผู้ปฏิบัติเป็นสำคัญ จบตอนที่1นะครับของบทที่ 18 กายทิพย์นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาทั้งวันนะครับ ขอความสวัสดีมีชัยนะครับ แก่ทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ